5 ฟังก์ชันนะครับที่น่าจะมีโอกาสเพิ่มใน Trucker of Europe 3 มีฟังก์ชันอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับผม ไปเลย 1. ระบบการเล่นออนไลน์ ตอนนี้นะครับทุกคนเกม Trucker of Europe 3 เนี่ยได้มีผู้เล่นในเกมนี้นะครับมากขึ้นและทำให้ทุกคนนะครับอยากเล่นด้วยกัน จึงทำให้เกิดการเรียกร้องว่าอยากได้ระบบออนไลน์นะครับเข้ามาในเกมนี้ตามผลสำรวจของหลาย ๆ ที่นะครับเขาบอกเลยว่าโหมดออนไลน์เนี่ยเป็นโหมดที่คนอยากให้เข้ามามากที่สุดครับนะทั้งเกม bus เอยเกม truck เอยมีโหมดออนไลน์หมดแล้วนะครับแบบโหมดออนไลน์ก็เล่นกับเพื่อนแบบขับไปกับเพื่อนได้ และยิ่งขนาดขับคนเดียวทุกคน trucker เนี่ยยังสนุกขนาดนี้ถ้าเล่นออนไลน์อ่ะขับไปเป็นคาราวานใหญ่ๆอ่ะโอ้โหบิ๊กบิ๊กบึ้มบึ้มอ่ะโอ้โหจะสนุกขนาดไหนนะครับ ผมว่าออนไลน์ต้องเข้าแน่นอนครับผม 2. โหมด DLC หรือมอดรถ ตอนนี้นะครับในเกม Trucker of Europe 3 นะครับก็จะมียานพาหนะอยู่อย่างเดียวนะครับ นั่นก็คือรถหัวลากนะครับนะแล้วก็พ่วงเนาะสำหรับผมนะครับอยากให้มีการเพิ่มโหมด mod DLC นะครับนะหรือมอดรถนะครับขึ้นมา ก็เหมือนหลาย ๆ เกมครับ อย่างเช่น Bus Simulator Indonesia นะครับที่แบบมีแบบหัวลากแบบหัวลากไทยอะไรแบบเนี้ยแล้วก็10ล้อพ่วงไทยนะครับหรือเกม Truck Simulator Ultimate นะครับที่จะมี mod รถพยาบาล mod รถตำรวจให้เราเล่นนะครับผมว่า Trucker of Europe 3เนี่ยควรเพิ่ม mod รถมาแล้วนะครับนี่อยากเล่นรถบรรทุกจังแล้วเนี่ยเห็นไหมเขาทำภาพมาเราอยากเล่นเลยตามภาพเลยโอ้โหอยากเล่นจังนะฮะ รอผู้พัฒนาอยู่นะครับ 3. ระบบการขายรถในตลาด ทราบกันดีนะครับว่าในเกมรถบรรทุกนะครับหลาย ๆ เกมก็จะมีโหมดขายรถนะครับ อย่างเช่นเกม Truck Simulator Ultimate นะครับก็จะมีตลาด Market นะฮะแล้วก็เกม bus ก็มีนะครับ Truck Market Bus Market พวกนี้เนาะผมก็อยากให้ Trucker of Europe 3 นะครับมี Trucker Market เหมือนกัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมผมไปซื้อรถผิดมา 1 คัน ผมซื้อสแกนเนียซ้ำ2คันนะครับผมก็เลยอยากขายสแกนเนียอีกคันทิ้งมาก นะครับแต่มันไม่มีตลาดไงเราก็ขายไม่ได้เนาะทำใจครับเดี๋ยวรอมันอัปเดตเข้ามาแล้วกันนะโอเค 3. ฟังก์ชันคนขับ ฟังก์ชันคนขับนะครับเป็นฟังก์ชันที่จะมีคนขับนะครับมาวิ่งงานแทนเรานะครับนะในเส้นทางต่างๆเนาะผมนะครับอยากให้สามารถส่งคนขับไปวิ่งแทนเราได้นะครับ เพราะว่ารถเรามีหลายคันไงถ้าเรารถทุกคันน่ะได้วิ่งงานพร้อมๆกันนะครับหลายๆงานเนี่ยทำให้เราจะมีตังค์มากขึ้นนะฮะอย่างน้อยก็สามารถซื้อรถได้มากขึ้น ซื้อพ่วงได้มากขึ้น แต่งรถได้แรงขึ้นนะฮะ <laughs> อยากให้มีมากเลยนะครับฟังก์ชัน driver นะฮะทั้งในเกม bus เกม truck นะฮะมีหมดแล้วนะครับเหลือ trucker นะครับผมรออยู่นะ 4. ฟังก์ชันสภาพอากาศ ผมนะครับอยากให้ Trucker of Europe 3 เนี่ยเพิ่มฟังก์ชันสภาพอากาศเข้ามานะครับ ให้เราสามารถเลือกเวลาได้นะครับว่าเช้าเย็นอะไรเงี้ย หรือไม่ก็เลือกแบบสภาพอากาศเลย ขอแบบพายุหิมะ ฝนตกอะไรเงี้ย ลูกเห็บ พายุฝุ่น อะไรพวกเนี้ยอากาศสดใสอะไรเงี้ยเลือกได้อะให้มันเลือกเหมือน Truck Simulator Ultimate อะผมชอบเล่นด่านหิมะนะของ Truck อะโอ้โห มันลื่นดีอะผมชอบมันท้าทายดีนะฮะ รอให้ Trucker อัปเดตอยู่นะครับ 5. ฟังก์ชันบริษัท อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ เพราะว่าผมก็อยากให้ฟังก์ชันบริษัทเนี่ยเข้ามาในเกม Trucker of Europe 3 นะครับ ฟังก์ชันบริษัทนะครับ มีส่วนช่วยให้เรานั้นสามารถจัดระบบงานได้ดีขึ้น มีการ buff เงินเนี่ยได้เยอะขึ้นแล้วครับ buff ประสิทธิภาพคนขับอะไรอย่างนี้นะ ก็ในเกม Truck Simulator Ultimate นะครับ ก็มีฟังก์ชันบริษัทนะครับนะ ผมก็อยากให้ Trucker มีมั่งนะ ถ้ามีนี่สุดยอดเลยนะฮะ